สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินก็ให้อยู่ที่ ห้า กับ หก สำหรับแนวทางนะครับผม มา หกห้า ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมตัวเด่นนะครับผม สายวิ่งสายรูดได้ ศูนย์ห้า สำหรับ ในรอบปกตินะครับผมมา ห้าหก และก็ สองห้า ในรอบ วี ไอ พี ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ แปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ หนึ่ง กับ สี่ หนึ่งมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ สี่ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก และก็ สี่ เจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น หก เจ็ด สำหรับเบิ้ลมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ แปด แปด สำหรับสามตัวนะครับผม สามหนึ่งห้า สองหนึ่งหก หกสี่สองและก็ศูนย์สี่สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ